ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบหก โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับคนเราจะทำการนำเสนอคนและก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงนักคนของแพ็คนักเตะนะครับทุกคนมาดูเลยกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับทุกคนมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้าง และก็จะมีแพ็คไหนนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเราทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารการเปลี่ยนแปลงของแพ็คนักเตะทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็คือนี่ทุกคนมาดูที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็อย่างที่ทราบดีนะครับว่าในทุกวันพฤหัสนะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงกันทุก week อยู่แล้วนะครับคนเริ่มไล่เรียงกันที่แพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Epic นะครับทุกคนเป็น Big Time and Epic ของ เอ ซี Milan นะครับนี่ก็คือยังไม่หมดอายุนะครับเพราะว่าจะอยู่กับเรายาวๆอีกหนึ่งสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับคนสำหรับแพ็คที่นำทัพโดยสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับผมและก็นักเตะของ เอ ซี มิลานอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนในแพ็คใหม่ๆนะคนหรือว่าตำนานใหม่ๆนะครับอย่างที่ทราบดีนะครับว่าในฐานข้อมูลนะครับมีตำนานใหม่ๆอยู่เพียบเลยนะครับทุกคนต้องรอลุ้นเลยกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะหยิบยกเข้ามาเป็นแบบไหนนะครับคนอาจจะเป็นรูปแบบของ full team เหมือนของ เอ ซี มิลานที่มีอยู่ในปัจจุบันนะตอนนี้ก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอลุ้นเลยกันนะครับว่าจะเป็นสโมสรไหนนะครับส่วนอันนี้คือภาพของการตัดต่อทุกคนเป็นภาพของคอนเซปต์นะครับของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมีเชอรี่ยองรีทุกคนพัทริกวิเอร่านะครับก็มีใครอยากได้กันบ้างหรืออยากให้ใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับและต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับสำหรับ Player of the Week นะครับทุกคนก็หมดอายุเช่นกันนะครับสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับและระหว่างนี้นะครับทุกคนเรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของ Best Legend เอ เอ นะครับก็คือให้ข้อมูลการคาดการณ์นะครับคนมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยนูโน่เมนเดสทุกคนไมค์เมยองนะครับผมมีเอเซ่นะครับผมเฟรานตอเรสนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของทุกคนเอนโซเฟร์นันเดสนะครับผมก็เล็งใครไว้บ้างอยากให้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนแพ็คที่เหลือแพ็คอื่นก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คที่มีมาแลกฟรีไอเทมดาวหรือไอเทมของ Non-Binding Contract นะครับอันนี้ก็คืออยู่กับเราอีก ยี่สิบ กว่าวันเลยด้วยกันนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ Showtime นะทุกคน eFootball League Phase สี่นะครับเหลือเวลา สี่สิบสาม วันนะครับแล้วก็แพ็คไฮไลท์เหลืออีก แปด วันด้วยกันนะครับประมาณนี้ทุกคนในส่วนของแพ็คนักเตะต่างๆนะครับทุกคนมีทั้งอยู่กับเราทุกคนมีทั้งหมดอายุแล้วก็มีทั้งอาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่ากับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่ากับ เอ ไอ นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.